กรณีกลุ่มนักวิชาการและ เอ็น จี โอ ออกมาระบุว่าการที่กระทรวงสาธารณสุขเปลี่ยนการบริหารจัดการยาต้านไวรัสโควิด สิบเก้า ใหม่ให้ทุกสถานพยาบาลจัดการซื้อเองได้เริ่มหนึ่งกันยายนนี้นั้นนายแพทย์โอภาสการกวินพงศ์อธิบดีกรมควบคุมโรคกล่าวว่าเรื่องนี้เตรียมการมามากกว่าสี่เดือนแล้วไม่ได้เปลี่ยนแปลงทันทีหลังมีการเรียกร้องอย่างที่มีความพยายามกล่าวอ้างซึ่งการเปลี่ยนนี้เป็นลักษณะเดียวกับที่ทำในการระบาดโรคไข้หวัดใหญ่ สองพันเก้า ให้สถานพยาบาลจัดซื้อยาเองเพื่อความสะดวกในการบริหารจัดการโดยเฉพาะพื้นที่กรุงเทพที่ไม่มีรพสตสถานพยาบาลที่ใกล้ผู้ป่วยกทมมากที่สุดคือคลินิกและโรงพยาบาลเอกชนดังนั้นการเปลี่ยนแปลงการบริหารจัดการยาที่จะเกิดขึ้นนี้จึงครอบคลุมสถานพยาบาลทุกสังกัดรวมถึงคลินิกส่วนการขยายเป็นร้านขายยาต้องรอกรมสนับสนุนบริการสุขภาพหารือกับร้านขายยาว่าจะมีกระบวนการอย่างไรเพื่อให้ผู้ป่วยเข้าถึงยาอย่างปลอดภัยภายใต้การสั่งจ่ายโดยแพทย์
ยุคปัจจุบันเนี่ยเราถือว่าทางภาครัฐกระจายยาไปทุกพื้นที่ได้ค่อนข้างครอบคลุมและการเพิ่มโอกาสให้บางคนบางกลุ่มเข้าถึงยาได้สะดวกขึ้นโดยเฉพาะคนในเขตเมืองนี่จึงเป็นเรื่องสำคัญจริงๆแล้วมันเป็นยา อันตรายมันมีทั้งคุณทั้งโทษไม่ใช่ยาสามัญที่ใครจะไปกินก็ได้ไอ้ที่ไปอ้างบอกเพื่อนบ้านเขาแจกหมดแล้วประเทศที่เจริญแล้วเขาไม่มีหรอกให้ประชาชนไปซื้อยาปฏิชีวนะกินเองเพราะมีทั้งผลดีผลเสียแม้แพ้ยาหรือเกิดเชื้อดื้อยาแต่อย่างที่บอกว่าไอ้ที่เราต้องกระจายไปร้านขายยาเพราะว่ากรุงเทพมหานครมันมีปัญหาจริงๆถ้าสังเกตดูเนี่ยไอ้ที่เป็นปัญหาที่คนกรุงเทพทั้งนั้นนะเขาระบบเขาไม่มีต่างจังหวัดให้เขาถึงรพสตเข้าถึงหมอง่ายกว่าแต่ที่สองการจ่ายยาต้องเป็นแพทย์สั่งเท่านั้นในช่วงนี้
ด้านนายแพทย์สมศักดิ์ อรรฆศิลป์อธิบดีกรมการแพทย์กล่าวว่าขณะนี้มีความเข้าใจคลาดเคลื่อนว่าแพทย์สามารถสั่งจ่ายยาได้โดยไม่ต้องคำนึงตามข้อบ่งชี้ถือเป็นความเข้าใจผิดเพราะโดยหลักการการรักษาโรคจำเป็นต้องเป็นไปตามข้อบ่งชี้ทางการแพทย์เช่นเดียวกับโรคโควิด สิบเก้า ต้องรักษาตามแนวทางปฏิบัติข้อบ่งชี้ทางการแพทย์ที่สำคัญกรณียาต้านไวรัสทั้งโมโนพิราเวียและแพ็กซ์โลวิดตอนที่มีการวิจัยทำในกลุ่มผู้ป่วยที่เริ่มมีอาการและมีปัจจัยเสี่ยงในกลุ่มที่ไม่มีปัจจัยเสี่ยงผู้วิจัยไม่ได้ทำการศึกษาจึงไม่อาจใช้นอกเหนือจากข้อมูลคำแนะนำของผู้วิจัยอีกทั้งยาโมโนพิราเวียและแพ็กซ์โลวิดมีการประกาศให้เป็นยาที่ใช้ในภาวะฉุกเฉินและยังไม่ทราบถึงผลข้างเคียงดังนั้นการใช้ยาควรเป็นไปตามข้อบ่งชี้ทางการแพทย์ที่ผู้เชี่ยวชาญในรูปคณะกรรมการได้พิจารณาออกมาแล้วว่าดีที่สุด อย่างไรก็ตามกระทรวงสาธารณสุขเตือนยารักษาโควิด สิบเก้า นั้นไม่ใช่ยาสามัญประจำบ้านย้ำทุกคนยังสามารถรับการรักษาตามสิทธิของแต่ละคนได้ตามปกติขอให้ประชาชนฟังคำแนะนำจากแพทย์ในการรับประทานยาเพื่อความปลอดภัย นฤมล อุดมพรรายงาน